ผมตกเป็นเหยื่อสูญเงินกว่า เจ็ดหมื่น บาทใน Exchange Binance คลิปนี้ผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Investor Network เช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมขอชี้แจงในกรณีนี้ก่อนนะครับ ว่ากรณีที่ผมโดนโกงเงินนะครับในจำนวนเงิน เจ็ดหมื่น บาทเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆนะครับกับทาง Exchange Binance นะครับแต่เป็นการเกี่ยวข้องกับส่วนบุคคล นะครับเพราะว่าในรูปแบบตรงนี้นะครับเป็นรูปแบบการขายเหรียญแบบ P ทู พี นะครับแต่บอกก่อนนะครับว่าการสูญเสียเงินครั้งนี้นะครับไม่ได้มีความเกี่ยวข้องใดๆหรือว่าไม่ได้เป็นความผิดของทาง Exchange Binance แต่อย่างใดนะครับ ซึ่งวิธีการนี้นะครับผมก็เพิ่งเคยเจอนะครับก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้กับนักเทรดทุกคนนะครับและใครที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับผมอยากจะให้แชร์ไปให้กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าพ่อแม่พี่น้องใครก็ได้นะครับที่กำลังเทรดคริปโตเคอเรนซีนะครับไม่ว่าจะเป็น Exchange ไหนก็แล้วแต่นะครับในรูปแบบที่ผมโดนโกงเนี่ยผมเชื่อว่ามีอีกหลาย Exchange นะครับที่สามารถทำในรูปแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับและวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับเอาไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับให้กับเพื่อนๆทุกคนเนาะเอามาเตือนกันละกันนะครับผม เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยที่ผมโดนไปเนี่ยก็สูญเงินไปกว่า เจ็ดหมื่น บาทนะครับแล้วก็ไม่สามารถเอาเงินกลับคืนมาได้นะครับผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับเพราะอะไรแล้วมันเกิดจากอะไรนะครับ โอเคคือในวันนั้นนะครับผมเนี่ยก็ได้ทำการนั่งเทรดอยู่นี่แหละนะครับแล้วผมก็ได้เปิดไปที่หน้า P ทู พี นะครับผมกระเป๋าเงิน P ทู พี ก็คือเอาไว้ขายสำหรับบุคคลกับบุคคลนะครับเหมือนกับว่าเวลาที่เราจะซื้อเหรียญกับเขานะครับหรือเราจะขายเหรียญให้เขาเป็นการแลกเปลี่ยนสกุลเงินนะครับผมอย่างเรามีเงินบาทนะครับเราอยากจะซื้อเหรียญ Bitcoin นะครับซื้อเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับเราก็สามารถไปซื้อผ่าน P ทู พี ได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นในรูปแบบที่ผมเจอมานะครับบังเอิญนะครับในวันนั้นเนี่ยตอนที่ผมเข้ามาในหน้าแอปนะครับแล้วผมเข้าไปที่หน้า P ทู พี เนี่ยผมได้ไปเจอร้านค้าอยู่ร้านหนึ่งครับซึ่งเขาเนี่ยได้ตั้งราคาขายไว้ในราคาที่สูงมากๆนะครับ นี่ครับและนี่ก็เป็นหน้าที่ผมได้แคปไว้นะครับในวันที่เกิดเหตุนะครับผมที่ผมได้โดนโกงเงินไปกว่า เจ็ดหมื่น บาทนะครับผมก็คือผมได้ไปเจอร้านค้าร้านนี้นะครับของคุณเดวี่อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับและดูสิครับอย่างปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าราคาของ ยู เอส ดี ที นะครับณตอนนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม นะครับเวลาที่จะมีร้านที่เอามาขายเนี่ยมันก็จะใกล้เคียงกันประมาณนี้นะครับ สามสิบสามจุดหนึ่งแปด สามสิบสามจุดสองศูนย์ นะครับแต่อยู่ดีๆเนี่ยมีร้านนี้นะครับพุ่งขึ้นมา สี่สิบจุดหนึ่งห้า โอ้โหมันสูงมากๆเลยนะ ถ้าเกิดสมมุติผมซื้อไปนะครับราคา สามสิบสาม บาทแล้วผมขายไปในราคา สี่สิบ บาทเนี่ยผมได้กำไรค่อนข้างหลายเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมเลยคิดว่าเอ๊ะมันจะได้จริงไหมนะครับด้วยความอยากรู้อยากลองนะครับว่ามันจะได้จริงไหมผมก็เลยได้ติดต่อเข้าไปนะครับกับร้านค้าร้านนี้ นะครับ นี่ครับหลังจากที่ผมได้ติดต่อเขาไปนะครับเขาบอกประมาณว่าเขาจะทำการ transfer เงินนะครับมาให้เรานะครับซึ่งจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมง กว่าจะถึงประเทศไทยนะครับเพราะว่าเขาอยู่ต่างประเทศ เขาจะใช้ในการโอนเงินก็คือข้ามประเทศนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะต้องรอ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงนะครับผมถึงจะได้รับเงินนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับหลังจากที่เราติดต่อกันเรียบร้อยนะครับผมก็ตกลงไปนะครับโอเค พอคุยไปสักพักหนึ่งนะครับรอไปสักพักหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้ทำการส่งสลิปมานะครับว่าเขาเนี่ยได้ทำการโอนเงินให้เราแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดสลิปตรงนี้ให้ดูนะครับ นี่ฮะหน้าตาสลิปนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับก็คือข้อมูลทุกอย่างเนี่ยมันถูกต้องหมดเลยนะ นะครับคือเป็นการโกงที่แบบแนบเนียนและแยบยลมากๆก็คือสลิปนี้นะครับเป็นสลิปจาก Skyline National Bank นะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นของประเทศอะไรนะครับแต่มันก็ดูแบบ มันดูน่าเชื่อถืออะเอาตรงๆก็คือแบบอาจจะเป็นเพราะว่าผมไตร่ตรองน้อยเกินไปนะครับผมข้อมูลอะไรทุกอย่างเนี่ยก็คือถูกต้องหมดนะครับ และหลังจากที่เขาส่งอันนี้มานะครับผมก็ได้กดส่งเหรียญไปให้เขานี่ครับอันนี้ก็เป็นการที่ผมเนี่ยได้ทำการโอนเงินไปให้เขาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปครับเวลาผ่านไปประมาณสามชั่วโมงให้หลังนะครับ ยอดเงินเนี่ยไม่ได้ถูกโอนมาในบัญชีของผม ผมจึงรู้แล้วนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยเฮ้ยเราโดนหลอกแล้วล่ะ เราน่าจะแบบโดนโกงแล้วแหละทำไงดีวะ ผมก็เลยต้องมากดร้องเรียนนะครับแต่ทีนี้ปัญหามันเกิดตรงนี้แหละครับ คือไอ้การร้องเรียนตรงนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมคิดว่าเวลาที่เราทำธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเวลาที่มันเกิดเหตุนะครับเราสามารถร้องเรียนได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงถูกต้องไหมครับทุกคนอาจจะคิดแบบนั้นแต่จริงๆแล้วไม่ใช่แบบนั้นนะฮะ เขาจะมีเวลากำหนดด้วยนะครับผมเพราะว่าตรงนี้เนี่ยหลังจากที่ผ่านไปสามชั่วโมงนะครับพอผมกดร้องเรียนไปเนี่ย มันขึ้นข้อความมาประมาณว่า เวลาเกินกำหนดนะครับหมายถึงว่าการร้องเรียนเนี่ย จริงๆเราสามารถร้องเรียนได้นะครับถ้าเกิดไม่เกินสามชั่วโมง ผมคิดว่าน่าจะไม่เกิน หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงนะครับเราสามารถร้องเรียนได้ แต่ในตอนที่ผมรอเงินจากไอ้ร้านที่ผมขายไปอะครับ มันเกินสามชั่วโมงแล้วไงผมก็เลยไม่สามารถจะร้องเรียนหรือว่าทำอะไรได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นเหมือนกับประสบการณ์หนึ่งที่เจอกับตัวเองนะครับ ก็อยากจะเอามาเตือนเพื่อนๆนะครับเอามาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟังเวลาที่เราเนี่ยไปเจอร้านค้าแบบนี้นะครับอันนี้ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยแชร์ให้กับเพื่อนๆที่เป็นนักเทรดด้วยนะเพราะว่าอันนี้สำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นให้ทุกคนจำไว้เลยนะครับถ้าเกิดมีร้านไหนนะครับที่ตั้งราคาสูงกว่าตามตลาดปกตินะครับสูงแบบมากๆอย่างที่ผมเจอเนี่ยให้ตั้งสันนิษฐานไปเลยนะครับว่าเป็นกลุ่มมิจฉาชีพนะครับหรือว่าพวกสแกมเมอร์นั่นเองพวกที่เข้ามาโกงเงินพวกเรานะครับผมสำคัญมากๆนะครับในการที่เราทำธุรกรรมทางการเงินรูปแบบ P ทู P นะครับเราจะต้องได้รับเงินก่อนเท่านั้นนะครับเราถึงจะโอนเหรียญนะครับหรือว่าปล่อยเหรียญให้กับทางร้านค้าร้านนั้นทุกคนจะได้ไม่ต้องมาตกเป็นเหยื่อแบบผมนะครับผมก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนนะครับแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับทุกคนจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อนะครับเหมือนกับที่ผมเคยเจอมานะครับจะได้ช่วยๆกันเนาะก่อนที่จะมีนักเทรดนะครับที่ต้องสูญเสียเงินไปมากกว่าผมนะครับก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับคนไทยด้วยกันนะครับก็อยากจะให้แชร์ไปด้วยเนาะอันนี้ก็เป็นในรูปแบบของ P ทู P นะครับมันอาจจะมี อีกหลายรูปแบบนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีรูปแบบไหนอีกนะครับ แต่รูปแบบนี้เนี่ยผมเจอมาหลายวันนะครับ แล้วผมก็ได้เจอกับตัวเอง ผมก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟังนะครับ เอาไว้เวลาที่เราจะขายนะครับ เราก็ต้องตระหนักนิดนึงนะครับ อย่างราคาเนี่ยเห็นไหมมันโดดมากๆเลยนะครับ ด้วยความอยากรู้อยากลอง ผมก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเจอแบบนี้นะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ไปนะครับ หลังจากนี้เวลาที่ผมจะทำการซื้อขายก็จะต้องตระหนักมากกว่านี้นะครับ ก็เอาไว้เป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนด้วยนะครับผม แต่ Exchange Binance นะครับ ก็ยังคงเทรดได้ตามปกตินะครับ เป็น Exchange อันดับหนึ่งของโลกอยู่นะครับผม ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับการโกงที่ผมโดนมานะ นะครับ ก็อยากจะชี้แจงให้กับทุกคนได้ฟังกันด้วย โอเคไหมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไม่มากก็น้อยเนาะ แล้วถ้าเกิดใครที่เคยเจอเหตุการณ์คล้ายๆกันนะครับ ประเภทแบบนี้หรือแบบไหนก็แล้วแต่ในการโดนโกงเนี่ย ก็อยากจะให้มาแชร์นะครับผมใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยแล้วกันเนาะ มาแบ่งปันข้อมูลกันนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลาที่ผมมีข้อมูลอะไรใหม่ๆเนี่ย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลกันแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ